ราดสวสดีทเาบอมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน600บาทนะกับเกมมาจจงเวนมาจองกรมสองของเราเหมือนเดิมนะปาไปที่เป็น10บาทกันเลยดีกว่านะุมหวานโคตรเอาเฮียแตกไปหมื่นหนึ่งเฮียโคตรสุดวันนี้มาดูกันว่า600าเราจะไปได้ขนาดไหนโอ้โหเฮียหนึ่งหนึ่งบาทสภาพกล้องเออมาถ้าไม่มีดูหโคตรเยอะ โอ้โหห้าเยอะก็เท่านั้นขออีกฟองหนึ่งได้ไหมล่ะชายอีกฟองหนึ่งแน่โอ้โหเยี่ยมมาอย่าเพิ่งคาดหวังกับมันมากอย่าเพิ่งคาดหวังกับมันมากอย่าเพิ่งอู้ขออีกฟองหนึ่งขออีกเฮ้ยไม่คาดหวังก็ผิดหวังอยู่ดีแม่จัดโอ้โหมาสองสองไหลไปวายคู่ภาษาจีนสองสี่ที่ครับโหลยโอ้โหโอ้โหทำไมมันไม่แตกวะดูสอง สองกับห้าคู่สวยเลยเมื่อกี้โอ้โหมาพยรถยอดชายพยยอดชายยังไงพยรยอดชายอย่างเงี้ยพี่โอ้โหพยรถยอดชายฮ่ขีดภาษาจีนสีเขียวคู่เยอะโอ้โห,โ,หโหไม่ได้ว่ะโอ้โ,อโห,โห,โหม,มาลูกรักอื้มมาจังเว้นมาจังกรรมยังไงไม้แลกกับแท็กใจสองไหลไปหนึ่งทีแล้วก็สามโอ้สามช็อตแรก โอ้เสียดายสามช่องแรกเลยไม่ so ม, medim. มาวะป่าสองพนมสองพนมสามนะพนมเป็นอะไรกับสามเนี่ยสามช่องแรกเนี่ยไม่เคยจะได้เลยฮะโอ้โหโอ้โหไอสามไอสามวายครูไอสามสามนี่สามไม่ละมึงโอ้สองโอ้ยสองดูสองกลมสองกลมก็ได้สองขีดก็ได้อะ โอเท่าสองขีดแตกนะมันจะเป็นวายไงมันจะได้ไหลต่อโอ้ภาษาจีนภาษาจีนขอละภาษาจีนนะอนโอ้โหสองสองกลมจังหวะนี้สองขีดไหลไปสองขีดไหลไปวายมามวายอุตส่าห์มาแล้วไม่ได้เฮียอะไรเลยโอ้โสภาพสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดโอ้โหเฮียแบบาดเดียว จะรู้ว่ามาได้อยู่ว่าไม่ได้นะเจ็้อยเกสโอ้โเลขสวยวนะเก้าเก้าด้วยไปอันที่เบ็ดสามสิก็เลยดีกว่าโอ้โหเนี่ยเนสะานมมาหก้อแ่ันสแล้วว่าไปพอ่อนมหาห,าหา้เน,น่โอ้โห้นี่ไงอ้าเอาอ้ยแตกทีเดียวนี่นะออืือประชดกูรูเร้เปล่าวะไอ้เฮียโอ้ โอ้โหวายสามตัววายสามตัวสามสามมาสองกลมสองขีดสองขีดไหลไปสามกลมสามกลมชัมม่วแรกสามกลมทำไมไม่มาวะนี่ไงจ้าโอ้โหเฮียเอาวายคู่เฉยเอาไหลวะ่ะสองขีดสองขีดสองอืมดูมันอาจจะมีอีกตัวก็ได้นะเว้ยไข่เมื่อกี้ถ้ามันตกลงมาล่ะโอ้โหยังไม่ไมาเฉยวะห่ามเอ้ยไอ้ไห่าเอ้ยไอ้ห่าเอ้ย โอ้โหคว้าไม่ได้เลยนะให้ด่านี่อออืื้หให้ดา่านี่แตกดีที่ผ่านเลยเฮียพอชมนี่ชมหน่อยนะไอสัตว์โอ้โหโอ้โหโอ้โหเออโอ้ภาษาจีนแล้วก็โอ้โหหนังหทิศโอ้โหไอทิศโอ้โหโอ้โหโ โอ้ยโอ้โหภาษาจีนสีแดงนึกว่าจะเข้านะเมื่อกี้โอ้ยปูซาดีใจเราแตกอยู่แล้วภาษาจีนสีแดงอีกภาษาจีนสีแดงไม่มีดีกว่าช่องแรกไอชิปปายโอ้โหมาพอหนุ่มพอหนุ่มพอหนุ่มมาจองพอหนุ่มมาจองพอหนุ่มโอ้โหพอหนุ่มมาจองมังกรทองแล้วหนึ่งะสามสามกับห้าเลีอีกและกูต้องได้ด่าสามอีกแล้วไอสามไอสามกับไอสองเนี่ยโอ้โหไปจังหวะนี้ไปจังหวะ ย่ไอ yeah. yeah. uh, uh, uh. uh, yeah, ้เ oh, ห oh, uh, uh, <quir> er> mm ี hmm. ้ยเออเออเอออ้ยเหี้ยเหงาเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออแตกบ้างเถอะโอ้โหเออแตกบ้างเถอะโอ้โหเหงาเกินเลยฮะมามาแค่ฟองเดียวมาแค่สองฟองมาสามสิโอ้โหโอ้โหยอดชายกูไอ้เหี้ยมาไปหมุนไป ห้า 5, 5ขีดห้ากลมห้าข oh ีดมาคู่กัหกลมโอ้โหสิบบาทด uh. oh ีก oh, ว cool, oh ่าเฮียเหลออยู oh. Oh ่ห oh. ้าร้อยสาแต่พันกว่าโอ้โหคุณจะรู้อะโอ้โหเฮียเออวายคู่ขายชินสองสีสามมาอุปสายชินสีแดงสามมาอุปสาจชินสีเขียวเออสามมาดิสามมาดิโอ้หฮทำไมสมไม่มาวะออสองขีดสองขีด สองขีดโอ้โห้าขีดมาทำป่วยแล้ววะวายมาวายมากับห้าโอ้โหหมดหน้าเป็นทีโอ้โหร้อยเป็นบาทตายอยู่ทัมแบ็กหน่อยสิพ่หนุ่มโอ้โหเอี้ยมันจะลูบคืนหรือเปล่าวะเอี้ยโอ้โหถ้ามันถ้ามันตกลงไปเหลือห้าร้อยอีกว่าคุณจะพอได้เังไงสามสาองสามกับสองอะไรก็ได้สามกับสองอะไรก็ได้เออสองขีดสองขีดไหลไปสามสามมาดิ สามมาดิเฮ้ย,อ,ย,อ,ยอีกฟองหนึง่งโอ้โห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 อ้เฮียเออเอาโอ้โหเดี๋ยวก่อนใจโอ้ยอะไรอยู่วะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหมันจะลูบมือคืนเฮียวายวายมาอย่างนี้อุ้ยโอ้โหนี่ว่าจะมาอีกฟองหนึง่ง ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยโอ้ยเออเอาโอ้ยเฮียโอ้โหขวากจะมาเฮียหรืออ่้าร้อยโอ้สภาพตกมาปะงพันกว่าหรืออยู่ห้าร้อยโอ้เฮียเกือบไม่รอดแล้วกูใช่ไหมหรือจะเรือเกี่ยวเออมาสองขีดสองขีดมาสามสองกลมสามกับสองกลมไม่มา,าวะโอ้เฮียโอ้ อัลบอยสี่รอบหกรอบห้ารอบไปแล้วสี่รอบเหลือเอ้ยแตกอยู่สองสองก็ไม่มีโอ้โหไอทิดเอ้าโอ้ยแยแตกจะไม่ไหลอะไรวะโอ้โหโอ้โหสองกับห้าอืมและอุ้ยฟองหนึ่งอีกฟองอถ้าจะแตกอู้หถ้าแตกได้อีกฟองหนึ่งต้องสวยเลย นี่ฮน่าจะมาอยู่น่าจะมาอยู่สอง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 ืสองสองจังสองน่ะโอ้โหโอ้โหเหี้ยห้าร้อยแปดสิบเก้าได้คืนอยู่เกือบไม่รอดเฮียโอ้โหสภาพโอ้โหขึ้นมาพันเบสสามสิบคูนึกว่าจะไปต่อนึกว่าจะไหลเหมือนเมื่อวานไอ้เหี้ยวโอ้โหนี่โอ้โหเอาไอ้นี้ดีกว่าเหี้ย เล่นต่อคิดในใจนะถ้าเล่นต่อเคยเป็นไงถ้าเล่นต่อนี่เสียคืนแนะ่นอนเลยวันนี้อเอาแค่นี้ดีกว่าโอ้โหหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผม